สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเกศรานะคะ รายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ของชั้นป .4 ค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอัลกอริทึมนะคะ พี่ๆรู้ไหมคะอัลกอริทึมมีความหมายอย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ อัลกอริทึมนะคะ คือกระบวนการการทำงานหรือการแก้ไขปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง อธิบายออกมาเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน โดยต้องมีลำดับขั้นตอนในการทำงานก่อนและหลังค่ะ อัลกอริทึมนะคะก็จะมีขั้นตอนนะคะ มีอยู่ 6 ขั้นตอนค่ะ พี่ๆทราบไหมเอ่ย 6 ขั้นตอนมีอะไรบ้าง 6 ขั้นตอนนะคะของ อัลกอริทึมนะคะ 1. ทำความเข้าใจค่ะ 2. คิดวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนหลัง ในแต่ละวิธีการค่ะ 4. ทบทวนขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง 5. ตรวจสอบผลลัพธ์นะคะ 6. เลือกวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ อัลกอริทึมนะคะ มีอยู่ 3 อย่างนะคะ แต่วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมา 1 ตัวอย่างก่อนค่ะ เป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคุณครูที่มาวันนี้นะคะ ว่าคืออะไร ค่ะ การใช้ข้อความนะคะที่แสดงขั้นตอนในการทำงาน มีส่วนประกอบ 2 ส่วนคือลำดับและขั้นตอนการทำงานค่ะ วันนี้ครูยกตัวอย่างการต้มไข่นะคะ พี่ๆรู้ไหมคะการต้มไข่นั้น เรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างเราต้องเตรียมอะไรบ้าง พี่ๆนึกไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วมาดูตัวอย่างที่ครูนำมาเสนอในวันนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมอุปกรณ์ก็มีน้ำไข่หม้อนะคะลำดับที่ 2 เติมน้ำลงไปในหม้อแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะลำดับที่ 3 เมื่อเราทำเอาน้ำเสร็จใส่หม้อเสร็จแล้วลำดับที่ 3 เราก็จะเอามายก ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ 4 นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราจับเวลานะคะ 4 นาที 5 นะคะนำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อค่ะ เราจะได้ไข่ต้มมาใช่ไหมคะ พี่ๆมีวิธีอื่นไหมคะ ลองนึกดูค่ะ ก่อนยกตัวอย่างนะคะ เราจะลองไปทำการบ้านกันนะคะ วันนี้คุณครูมี การบ้านให้นักเรียนด้วยนะคะ นี่ค่ะการบ้านของครูจงเรียงลำดับ อัลกอริทึมในการเข้าใช้ค้นหาข้อมูลนะคะ วันนี้คุณครูทำตารางมาค่ะ ดูฝั่งซ้ายนะคะ เป็นลำดับนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นขั้นตอนการทำงานค่ะ วันนี้ครูไม่ได้เรียงมาให้เด็กๆนะคะ แต่ให้เด็กๆเรียงลำดับขั้นตอนการค้นหาข้อมูลนะคะ ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ครูต้องขอตัวไปทำคลิปต่อไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งนะคะ ที่ชั้นตัวเองได้เลยค่ะในไลน์กลุ่ม บ๊ายบายค่ะ